สวัสดีค่ะอันนี้นะคะเนยก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ ตื่นสายมากนะคะ ตื่นแบบจะบ่ายสองแล้วนะ เพราะว่าเป็นคนชอบนอนดึกนะคะ แล้วก็ตื่นไม่เป็นเวลาเลย อันนี้เนยก็กำลังจะล้างหน้านะคะ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ก็อาจจะมาแปรงฟันก่อนเลย เพราะว่าพอแปรงฟันก็รู้สึกว่ามันสดชื่นกว่าเยอะนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีก่อสร้างข้างๆนะคะ หลายวันทุกวัน โอเคค่ะ แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเนยก็จะมาล้างหน้าต่อเลยนะคะ โฟมล้างหน้ามีเยอะมาก จะให้ดู คือแบบ มั่วนะ หลายตัวมากเลย เพราะจริงๆแล้วนะคะ หน้าเนยเป็นคนที่แบบใช้อะไรก็ได้นะคะ แบบไม่รู้ว่าเป็นอย่างเนยเนยก็เป็นคนที่ถูกกับ Smooth E นะคะ ก็มี Smooth E นะคะ ที่แบบใช้บ่อยๆนะคะ ใช้ดีนะคะ เนยชอบนะคะ เป็น Bifesta นะคะ ที่เป็นซีรั่มที่แบบเป็นโฟมใช่ไหมคะ เป็น ฟองแบบโฟมวิปโฟมแบบเยอะๆอ่ะ อันนั้นคือแบบ เวลาใช้รู้สึกว่าผ่อนคลายดีนะคะ แล้วก็แบบสนุกนะคะ ก็เลยซื้อมาชอบ อันนี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ใช้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้เป็น Neutrogena นะคะ Deep Clean Foaming Cleanser นะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบว่า Improve Formula ด้วยนะคะ ไม่รู้นะก็ไม่รู้มันต่างกันตรงไหนนะคะ เพราะว่าอย่างอันก่อนหน้านี้ที่เราใช้ใช่ปะเนื้อว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่เราชอบ Neutrogena ที่เขาทำพวกแบบ cleansing นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาทำแบบอะไรที่มันล้างหน้าแล้วมันสะอาดดีนะคะ มันแบบ formula มันดีอ่ะ คือใช้แล้วแบบจะชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าแบบหน้านะคะดูสะอาดขึ้นแล้วก็แบบ ไปเช็ดหน้ามาแล้วนะคะ โอเค นั่นเลยนะคะ ที่เห็นว่าเสียงดังๆนะคะ คือนั่นเลยนะคะ บ้านนั้นนะคะทำมาหลายเดือนมากๆแล้วค่ะ แล้วเสียงก็แบบรบกวนมากๆเลยนะคะ แล้วอยู่หอไม่มีความสุขเลยค่ะ ปกติเราจะต้องเปิดแบบระเบียงใช่ไหม อันนี้นะก็ไม่เปิดเลยเพราะว่ารำคาญ โอเคนะคะ พอล้างหน้าเสร็จนะคะ เนยก็จะไม่ปล่อยให้หน้าเราแบบแห้งเหือดนะคะ เนยก็จะบำรุงผิวหน้าทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนยก็จะพาไปดูนะคะ ว่าเนยใช้อะไรบำรุงผิวหน้ากันบ้างค่ะ โอเค อันนี้นะคะเนยก็เปิดไฟนะคะ เพื่อเออเราจะได้เห็นหน้าเรามากขึ้นนะคะ เนยก็จะพูดถึงผิวเนยนิดนึงนะคะ คือเนยเนี่ยเป็นคนผิวผสมนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมีสิวนะคะ สิวมันจะผุดขึ้นมาบ้างนะคะ ก็คือตอนช่วงที่แบบว่าใกล้ๆจะเป็นเมนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ผุดเยอะขนาดนั้น อาจจะผุดแค่แบบเม็ดสองเม็ดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นคนไม่มีสิวอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็โชคดีไป แต่ว่ามีสิวที่น่ารำคาญอยู่นะคะ ก็คือสิวเซียนนะคะ ที่เนิร์ดต้องแบบกำจัดทุกทุกๆสองสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันขึ้นมาไวมากเลยอะ แล้วเนิร์ดก็แบบรำคาญมันมากเลย เนิร์ดว่าจะไปหาวิธีที่แบบทำให้รูขุมขนมันเล็กลงแบบเห็นได้ชัดกว่าการลอกมา เพราะว่าการที่เราลอกมันบ่อยๆนะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้แบบรูขุมขนเรากระชับนะ มันมีแต่ทำให้แบบว่า ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงผิวหน้ากันนะคะ หลักๆแล้วนะคะ เวลาถ้าอยู่ห้องไม่ได้ทำอะไรนะคะ เนยก็จะต้องทา ลิปนะคะ แล้วก็ชอบทาลิปนะคะ ไม่งั้นแบบปากมันจะแห้งนะคะ อันนี้เป็นลิปที่เนิร์ดชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้มาเป็นปีๆแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นของ Nature Edition นะคะ ลิปบาล์มนะคะ เนิร์ดชอบมากๆ จะเป็นสีแบบนี้นะคะ คือทาแล้วแบบปากชุ่มชื้นจริงอะไรจริง The best ของเนิร์ดเลย แล้วก็จะทาเยอะๆนะคะ เหมือนกินไก่แบบนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่หน้ากันเลยนะคะ ที่แบบหลายๆคนอยากรู้นะคะ คือถ้าเมื่อถ้าในช่วงปีนี้นะคะ ช่วงต้นปีเนี่ยเนิร์ดก็จะใช้ skincare นะคะ อันนี้ที่ใช้เนี่ยเป็นของ Innisfree นะคะ ที่เป็นชาเขียวนะคะ ก็ใช้มาประมาณ ต้นปี สามสี่ เดือนแรกนะคะ แต่ว่าคือพอหลังๆมารู้สึกว่าเนิร์ดเนี่ยแต่งหน้าแบบเยอะขึ้นนะคะ แต่งหน้าเยอะขึ้น แล้วก็ผิวมันแย่ลงนะคะ จะเป็นเพราะว่าหนึ่งนอนดึกนะคะ แล้วก็เออนอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ มันแบบไม่เป็นเวลา มันก็เลยทำให้ผิวไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้นะคะเนิร์ดก็เลยไปเจอนี่นะคะ Kiehl's นะคะ อันนี้เป็น Ultra Facial Cream นะคะ คือหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เนิร์ดได้มาตอนที่เนิร์ดไปอีเวนต์นะคะ คือเนิร์ดไม่เคยใช้อะไรของ Kiehl's เลยนะคะ แล้วทีนี้พอเนิร์ดมาเจอรู้สึกว่าเออ อันนี้มันไม่ได้มีแบบน้ำหอมนะคะ แล้วก็ กลิ่นมันแบบธรรมดามากเลย คือตอนแรกเนิร์ดก็เป็นคนติดแบบฉันทาครีมฉันก็ต้องมีกลิ่นแบบหอมๆใช่ไหม แต่อันนี้คือมันไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหอมนั่นเอง แล้วแบบตอนที่เนิร์ด ใช้แรกๆเนิร์ดก็ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่พอแบบใช้แบบไปสักพักรู้สึกว่าเออ มันให้ความชุ่มชื้นดีนะ แล้วมันก็คือเนิร์ดจะมีครีมแล้วก็มีตัวที่แบบเป็นเหมือนเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ทาอันนี้เสร็จแล้วไปทาเซรั่มรู้สึกว่ามันซึมเข้าสู่ผิวแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนตัวนี้แบบเป็นแบบ base แล้วก็แบบไปทาตัวอื่นได้แบบดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ อันนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ Kiehl's ก็ราคาโหดอยู่นะคะ So good นะคะ ชอบมากเลย โอเคค่ะ พอทาอันนี้เสร็จนะคะ ก็รู้สึกเลยว่ามันค่อยๆซึมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทาอีกตัวหนึ่งกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเนยก็ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก คือตอนที่ไปอีเวนต์ก็ไปลองนะคะ แล้วก็แบบ ควรมีนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าเออกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็โอเค มันจะเป็นกลิ่นแบบโสมๆหน่อยค่ะ อันนี้คือ History of Whoo นะคะ ก็เป็น Ja saeng Essence นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แพงค่ะ ตอนแรกเนยก็คิดนานมากเลยนะคะ ว่าเนยจะซื้อดีไหม เพราะราคามันก็คือในช็อปมันจะ เจ็ดพัน นะคะ แต่อันนี้เนยซื้อจากคอนวีก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะคะ แต่มันก็ถือว่ายังแพงอยู่ดีนะคะสำหรับวัยนักศึกษาแบบเนยนะคะ แต่เนยก็รู้สึกว่าหน้าเนยเนี่ยมันก็สำคัญนะคะ แล้วมันก็แต่งหน้าบ่อยนะคะ ถ้าเกิดเราจะลงทุนกับอะไรสักอย่างนะคะ เนยก็โอเคนะคะ เพื่อผิวก็กัดฟันนะคะ แล้วก็ซื้อมานะคะ ก็พอใช้คือเนยก็ชอบอะ เพราะว่า ยิ่งถ้าใช้ก่อนแต่งหน้านะ มันจะดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นอารมณ์แบบ สกัด คือก็สกัดหลายอย่างที่เป็นของดีนะคะ จากที่เขาแบบพูดพูดมา แต่ว่าพอแบบทาแล้วมันรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าไม่มันนะคะ แล้วก็ทาก่อนแต่งหน้าคือแบบดีอะ ช่วยให้แบบเราแต่งหน้าง่ายขึ้น ลงรองพื้นแล้วแบบมันดี รู้สึกได้นะคะ ก็จะพยายามนวดผิวไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จากที่เนยอ่านมาเนี่ย มันก็มีส่วนแบบ แบบช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ แบบทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยนะคะ คือมันแบบสรรพคุณหลากหลายมากนะคะ แล้วก็เลยเออ เอานี้แหละมาลอง อีกอย่างคือพี่แพรรี่พายก็ใช้นะคะ แล้วแบบพี่แพรรี่พายเขาเป็นคนใช้ยี่ห้อนี้นะคะ มาแบบนานมากแล้วนะคะ เพราะมันเป็นอารมณ์แบบ high-end ของเกาหลีเลยนะคะ แล้วคือเนิร์ดเป็นคนชอบ skincare เกาหลี เพราะเนิร์ดรู้สึกว่ามันถูกกับผิวเนิร์ดมากกว่านะคะ คือจริงๆ เอส เค ทู เนิร์ดก็มี แต่ว่าเนิร์ดรู้สึกว่าใช้แล้วอะช่วงวัยนี้มันอาจจะยังไม่เหมาะกับเนิร์ดมั้ง เนิร์ดก็ต้องลองดูอีกทีนะคะว่าถ้าเกิดแบบเนิร์ดอายุมากกว่านี้มันอาจจะเหมาะกับเนิร์ดก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะเนิร์ดก็ชอบใช้ skincare ของเกาหลีมากเลยนะคะ และโชคดีตรงที่เจ้าแบบ Ja Saeng Essence อันนี้นะคะ มันไม่ทำให้หน้ามัน เนิร์ดก็แบบดีงามนะ มันแพงใช่ไหม เนิร์ดก็จะพยายามใช้น้อยๆนะคะ แค่แบบปั๊มเดียวนะคะ ต่อหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าไปเปิดคลิปพี่แพรนะคะ พี่แพรใช้แบบสามปั๊มนะคะ โอ้ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า skincare นะคะ ปกติที่เนิร์ดทาแบบประจำประจำนะคะ จริงๆเนิร์ดไม่ได้ทาอะไรเยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าต้องออกไปข้างนอกนะคะ เนิร์ดก็มีการใช้แบบกันแดดบ้างนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นชูนะคะ ที่เป็น Mineral Protection นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้สำหรับทาหน้านะคะ คือเมื่อก่อนอะใช้บ่อยมากเลย เพราะว่าได้ขนาดทดลองนะคะ อันนี้ก็ได้ขนาดจริงมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นครีมกันแดดที่มันจะแบบเหมือนแบบเป็นน้ำๆค่ะ แล้วก็ซึมเข้าผิวได้โอเคนะคะ แล้วก็ใช้แล้วแบบไม่รู้สึกว่าอุดตันนะคะ อันนี้เนยก็ชอบมากเลย ส่วนอันนี้อีกอันก็เป็นอีกอันที่ชอบนะคะ เพราะว่าก็ซึมง่ายซึมไวเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น Banana Boat นะคะ Ultra Protect นะคะ for Face นะคะ อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ เนยเข้าไปอ่านรีวิวก่อนซื้อ คือหลายๆคนอะชอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช้แล้วแสบหน้านะคะ แต่ว่าเนยไม่แสบเลยนะคะ ใช้แล้วก็ปกติดีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนหน้าด้านอะไรอย่างนี้ อันนี้นะคะถือว่าโอเค คือเนยใช้เนยก็รู้สึกว่าเนยก็ไม่รู้สึกว่าหน้าเนยมันหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ ก็สองตัวนี้นะคะเป็น favorite ที่เนยชอบแล้วก็ใช้บ่อยนะคะ โอเคนะคะ หลังจากพูดมากมาแล้วนะคะ อันนี้เนยก็รู้สึกว่าหิวมากเลยนะ เดี๋ยวก็จะมาเปิดตู้เย็นหาอะไรกินซะหน่อยว่าแบบมีอะไรกินบ้างนะคะ ชีวิตเด็กหอคือแบบเซเว่นเซเว่นแล้วก็เซเว่นนะคะ ถ้าไม่มีตู้เย็นกับไมโครเวฟนี่คือแบบเศร้า เออที่สำคัญคือต้องมีมาม่าตุนด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาขี้เกียจลงจากหอนะคะ จะมีของกินนะคะ
เย้นี่ก็คือโซนไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ จะบอกว่า รกมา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 กนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดตู้เย็นกันนะคะ มีอะไรบ้างโหรกกว่าเดิมอีก ไม่น่าเปิดเลยอายเขาจริงๆ อันนี้นะคะเนิร์ดก็โอเค คิดว่าจะกินนี่แซ่บบอกนะคะของเซเว่น เพราะว่าชอบอร่อย อร่อยมากเลยนะคะ ชอบมาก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 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟกันสักหน่อยนะคะ นี่นะคะก็เป็นสุกี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เนื้อก็แอบไปใส่ซอสสุกี้เพิ่มด้วยนะคะ มันจะได้แบบน่ากินทั่วถึงมากขึ้นนะคะ
แล้วนี้นะคะเนยก็ชอบกินดอยคำมากนะคะเพราะว่ามันดีกับผิวมากๆเลยนะเนยกินอันที่เป็นมะเขือเทศนะคะ เนยว่าดอยคำเนี่ยรสชาติมะเขือเทศเขาแบบโอเคสุดแล้วนะ ไม่รู้ว่าเนยกินยี่ห้ออื่นไม่ค่อยได้นะคะกินได้แต่อันนี้แต่เนยได้กินแบบมะเขือเทศเป็นลูกๆไม่ค่อยได้นะคะไม่รู้ทำไม
โอเคนะคะ เดี๋ยวเนยก็จะมาเริ่มอัปเดตนะคะ พวกตู้ใส่เครื่องสำอางใหม่นะคะ อันนี้ก็เนยซื้อมาจากไอเกียนะคะ บางนานะคะ ก็อันนี้มันก็จะ เป็นกล่องนะคะที่สามารถซ้อนได้นะคะ คือเนยซื้อมาเนยชอบตรงที่แบบเออมันซ้อนได้โอเค แล้วแบบมันก็บรรจุของได้โอเค เพราะว่ามีของที่เนยยังไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ คอนแทคเลนส์อีกนะคะ ขนตาปลอมอีกหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ทางแบรนด์แบบส่งมาให้แล้วก็มีซื้อเองนะคะ แล้วก็มีของจาก นิกส์ นะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเนยจะมาแจก giveaway ด้วยนะคะ ก็ stay tuned นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแค่แบบเก็บของรกๆของเนิร์ดไปนะคะ ไม่ค่อยแบบ organize ดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นแบบสภาพอย่างนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าอีกอย่างนึงคือเราอยู่หอแล้วเราก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ในการ ที่จะจัดแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ move to my table นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเนิร์ดเองนะคะ รกเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้ดูภาพรวมก่อน ฟืบฟืบ นี่จะเป็นฉากนะคะที่เนิร์ดใช้ถ่ายงานนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นโซนเก็บของของเนิร์ดนะคะ อันนี้ตู้สีขาวนะคะ ก็คือตู้ใหม่นั่นเองค่ะ มีหลายชั้นมากนะคะ คือยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยใช้กันเยอะมากแล้ว เนิร์ดก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ เนิร์ดต้องมีนะคะ คือที่เนิร์ดซื้อเพราะว่าเดี๋ยวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เนิร์ดก็จะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่หอแล้วนะคะ แล้วก็ เจ้าตู้อันนี้นะคะ ก็จะแบกไปด้วยถ้ามีคนถามว่าเออทำไมถึงรีบซื้อนะคะ เนิร์ดก็รู้สึกว่าคือเนิร์ดเนี่ยกำลังจะมีน้องแมวใช่ไหมเนิร์ดก็อยากจะจัดเก็บเครื่องสำอางนะคะ ที่มันแบบว่า กันฝุ่นนะคะเราก็เก็บเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าน้องแมวมาเดี๋ยวเผื่อน้องแมวดื้อนะคะทำข้าวของเราพังมันก็จะไม่คุ้มนะคะแล้วก็เลยซื้อตู้มาไว้เลยนะคะแต่ขอบอกว่าตอนประกอบเนี่ยหนักมากๆนะคะ ยังคิดอยู่เลยว่าออกจากหอไปจะแบกออกยังไงนะคะโอเคนะคะมาดูกันที่โต๊ะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอมนะคะที่เนิร์ดใช้ทำงานนะคะ แล้วก็มีเมาส์นะคะมีกระจกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนแปรงที่เนิร์ดยังไม่ได้จัดให้ดีๆนะคะ ก็จะรกหน่อยนะคะ <laughs> sorry นะคะอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ของเนิร์ดนะคะ มีหมอนนิกส์นะคะ นุ่มมากเลยชอบ <laughs> ส่วนในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่เราเคยทำ Makeup Collection ไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีจัดเก็บเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะมาดูกันชัดๆเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่ละชั้นของเจ้าชั้นตัวนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง โอเคนะคะ ส่วนของข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็แค่วางนะคะ cotton bud ทิชชู่นะคะ แล้วก็อันนี้มียาทาเล็บนะคะ มีหนังยางนาฬิกานะคะ ส่วนชั้นอันนี้นะคะเนยก็ซื้อแบบ เหมือนชั้นอันนั้นเลยนะคะ แต่แค่อันนี้เล็กกว่า แล้วก็สามารถวางซ้อนกันได้นะคะ ส่วนชั้นนี้เนี่ยเนยจะวางพวกแบบ เอ่อ ที่เรียกว่ายาทาเล็บ <laughs> ลืมลืมช่วงยามาทาเล็บไว้แบบเยอะมากนะคะ เพราะว่ากันน้องแมวมาเล่นนะคะ อันนี้นะคะก็เดินมาชั้นแรกนะคะ ก็ชั้นแรกของเนิร์ดนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีน้ำหอมแบบหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกครีมที่แบบเนิร์ดใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีวัสลีนนะคะ มีแบบคอนแทคเลนส์นะคะ มีน้ำยาหยอดตานะคะก็มีขี้สีผึ้งขี้ผึ้ง มีแป้งนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะเป็นอะไรที่เนิร์ดหยิบใช้นะคะ บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มาที่ชั้นที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซแบบชั้นของ palette ที่แบบหามีทั้งหายากแล้วก็มีทั้งยังไม่ได้ใช้นะคะ อย่างแบบอันนี้นะคะของ Supermom นะคะก็ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ ของ Estee Lauder นะคะสวยมาก แล้วก็มี Huda Beauty นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิปของ Sugar Pill นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ Violet Voss นะคะเนยยังไม่ได้ใช้เลยอยากแบบมีเวลามาทำรีวิวให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ Naked นะคะ แล้วก็มีแบบ Kylie มี The Balm นะคะ มีแบบอะไรที่แบบเนยยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็น MAC นะคะ ที่เป็น blush แล้วก็ highlight นี่ก็จะมีแบบ blush นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกของ Benefit นะคะ แบบเกี่ยวกับคิ้วนะคะ ที่เนยยังไม่ได้ใช้เลยสักอันหนึ่งนะคะ ข้างในก็มี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรดา blush on ของเนยนะคะ ก็จะมี Urban Decay นะคะ มี Eve and Boy นะคะ มี Elf นะคะ แล้วก็อันนี้ For You Too นะคะ ที่จะเป็นพวก blush on ที่เนยหยิบใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็มี Super Mom ด้วยนะคะ สามสีนะคะ แล้วก็ Essence นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะเลยจริงๆ ก็จะเป็นแบบอะไรใช้ถูกได้ก็คือจะใช้ถูกๆไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ จริงๆขอพูดอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบได้ชั้นอันนี้มารู้สึกว่ามันคุ้มมาก คือมันแบบ organize เครื่องสำอางได้ดีมาก แล้วมันก็แบบว่ามีแบบพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกนะคิดว่า เฮ้ย มันไอตรงเนี้ยที่แบบวางสูงๆมันจะต้องแบบติดกับชั้นนี้แน่ๆเลยปรากฏว่ามันไม่ติดนะจ๊ะ มันแบบ เฮ้ย มันดีงามมากๆ แล้วก็รู้สึกนะรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอกลับบ้านไปใช่ไหมจะไปซื้อเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ มาวางคู่กันแล้วก็จะใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะ เป็นคนบ้าการจัดของมากเลย โอเค มาต่อกันที่ชั้นที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยังอยู่ใน palette เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะวาง palette ที่แบบเรามีอยู่กับตัวนะคะ แล้วเราก็โอเค ใช้บ่อยไหมก็มีบางอันนะคะ ใช้บ่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบ palette นู้น palette นี้นะคะ เดี๋ยวขอแบบไปแบบเร็วๆนะ ไม่ได้แบบละเอียดมากนะคะ ก็นี่นะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มาจิกนะคะ มีแบบเบอร์แปดแปดนะคะ แล้วก็มีซูเปอร์มัมนะคะ มีแบบ palette หลาย palette มากๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ซ้อนๆกันไว้ก่อน เพราะว่าที่มีไม่เยอะนะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชั้นนี้ เราจะมาต่อกันด้วยชั้นที่สี่นะคะ ชั้นนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนแป้งของเนิร์ดนะคะ ที่เนิร์ดใช้บ่อยๆค่ะ จริงๆเนี่ยมีหลายตัวนะคะ ที่เนิร์ดชอบนะคะ เนิร์ดก็พยายามค่อยๆใช้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้ง bronzer แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ แบบ วางมาผสมกันนะ เพราะว่าที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น อันนี้ก็จะเป็นแป้งลอล่าที่เนิร์ดใช้บ่อยมากๆมากๆนะคะ แล้วก็ชอบมากเพราะคุมมันได้ดี อันนี้ก็เป็น bronzer นะคะ ที่กลิ่นเนี่ยหอมมะพร้าวโคโค่อะไรประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลย แล้วก็มีไฮไลท์ตัวโปรดนะคะ คือ The Balm Mary Lou นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นที่แบบ ผู้เคยซื้อให้นะคะ เป็นเบกกานะคะ เลอค่ามากเนิร์ดชอบใช้มาก รู้สึกว่ามีแล้วแบบ ชีวิตดีมากชอบนะคะ ปลื้มสุดๆนะคะ ปลื้มสุดคือไม่ได้ซื้อเอง <laughs> อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวนะคะ ของ Prestige นะคะ ที่เนิร์ดชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไฮไลท์นะคะ ของ เน็กซ์ นะคะ ที่แบบสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น bronzer นะคะ ของ เน็กซ์ นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยดังมาก ใครๆก็ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบบรรดา bronzer นะคะ ที่แบบมีอยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็คือจะมีแป้งนะคะ แล้วก็มี bronzer มีไฮไลท์นะคะ ก็ดูสิเห็นไหม คือมันก็ใส่ของได้เยอะมากเลยนะ แบบถึงมันจะเป็นชั้นแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่รู้สึกว่าเวลามันวางมันมีความพอดีมากๆนะคะ นี่คือไม่ได้ค่า พี อาร์ จากอีเกียแต่อย่างใดนะคะ โอเคค่ะ มาถึงชั้นต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอ่าคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็แบบ eyebrow นะคะ แล้วก็แบบมาสคาร่า แล้วก็พวกแบบอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้นะคะ มีกาวติดขนตาด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบบอกต่อนะคะ ที่เป็น eye tape นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะวางพวกแบบ เอ่อ ที่กรรไกรตัดเล็บนะคะ มีอ่ากรรไกรตัดเล็มขนคิ้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีที่ดัดขนตา มีแบบคัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีแบบเนี่ยที่เขียนอุปกรณ์เขียนคิ้วนะคะ ที่เนยชอบใช้บ่อยๆนะคะ รวมถึงแบบอันนี้นะคะ แปรงที่เนยเขียนคิ้วบ่อยๆด้วยนะคะ มาถึงชั้นต่อไปนะคะ อันนี้นี่เริ่มจะเข้าสู่ชั้นใหญ่ๆแล้วนะคะ ปกติมันจะเป็นชั้นเล็กกับชั้นใหญ่นะคะ คือชั้นเล็กมันจะมีทั้งหมด ห้า นะคะ แล้วก็ชั้นใหญ่จะมีทั้งหมด สี่ นะคะ ก็มาเริ่มกันที่ชั้นใหญ่ชั้นแรกนะคะ ชั้นนี้นะคะเป็นแบบ favorite เลยค่ะ เพราะว่าชั้นนี้นะคะเป็นชั้นของลิปสติกนะคะที่เนิร์ดเก็บไว้นะคะ ที่เนิร์ดชอบนะคะ หลายๆอันนะคะ เนี่ย คือเนิร์ดชอบตรงนี้มากเลยนะ ไอไอสีขาวเนี่ย คือเนิร์ดซื้อที่ร้าน ยี่สิบ บาท คือ สาม อัน ยี่สิบ บาท คุ้มมากๆนะคะ แล้วมันก็แบบใส่เครื่องสำอางแล้วดูดีอะแบบ คือไม่แพงแล้วก็ดูดี แล้ว material คือมันก็โอเคมากนะคะ เนิร์ดก็ซื้อมาหลายอันมากๆนะคะ เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวมันไม่ไม่มีมาขายแล้วนะคะ ส่วนพวกแบบอะคริลิกใส่อันเนี้ยเนิร์ดไม่ได้ไปซื้อแพงแต่อย่างใดนะคะ เนิร์ดซื้อในไดโซนะคะ คือ หกสิบ บาทนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่แบบก็สวยเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบซื้อแพงหลายร้อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปค่ะที่เนิร์ดโปรปาอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น เน็กซ์ นะคะ Lingerie นะคะ ที่แบบ ทุกสีเลยที่เนิร์ดชอบนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น The Balm นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ For You Too ที่เนิร์ดชอบใช้นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นพวกแบบบรรดา Kylie นะคะ เออ Kylie Kylie เออ อันนี้นะคะก็เป็น Super Mom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีแบบอันที่เนยไม่ได้ใช้ด้วยอย่างอันนี้ค่ะ Wet n Wild นะคะ มี MAC ที่แบบเป็น favorite ของเนยนะคะ มี For You Too นะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ใช้เลยนะคะ Estee Lauder แล้วก็มีลิปจาก Golden Rose นะคะที่เนยชอบมากนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นลิปสครับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิปของ Eve and Boy ที่เนิร์ดอยากลองมากแต่ว่าเนิร์ดยังไม่ได้ลอง แอบ swatch ที่มือไปนิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ได้ swatch ที่ปาก นี่ก็จะเป็นบรรดา เน็กซ์ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก liquid lipstick เป็นส่วนใหญ่นะเยอะมากนะคะ liquid lipstick ที่ชอบก็มีหลายอย่างนะคะ อย่าง Golden Rose ก็เป็นหนึ่งใน favorite ของเนิร์ดเลยนะคะ ดีงามมาก ดึงไม่ออก <laughs> นี่นะคะ ชอบชอบนะคะ มีหลายลิปมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบลิปแบบ crayon นะคะ แล้วก็มีลิป matte บ้างนะคะ คืออย่างไอตะกร้าเนี้ยคือมันดีมากเพราะอะไรปะอย่างอันเนี้ยคือแท่งมันจะยาวใช่ปะแต่มันก็สามารถใส่ในนี้ได้แบบโอเคมากนะคะ นี่ก็เป็นลิปบาล์มที่เนิร์ดชอบใช้นะคะประจำ ส่วนใต้นี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของ Jordana นะคะ แล้วก็ Kylie Birthday Edition ที่เนิร์ดเคยรีวิวไปแล้วนะคะ Hello เป็นแบบดีงามมากสวยงามชอบนะคะ โอเคนะคะ มาดูชั้นต่อไปกันดีกว่านะคะ ชั้นนี้ก็เป็นพวกแบบบรรดา foundation นะคะ ที่เนยชอบใช้แล้วจะเก็บเอ่อ skincare ที่เนยใช้บ่อยๆไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องยืนขึ้นนะคะ แล้วก็คุยที่แบบชั้นบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเอ่อ makeup setting spray ทั้งหลายนะคะ มี cushion มี บี บี นะคะ มี foundation ที่เนยชอบใช้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ primer นะคะ อันนี้ก็ primer แล้วก็มี contour มาด้วยนะคะ มี บี บี นะคะ มีแบบ blah blah นะคะที่เนยชอบใช้บ่อยๆนะคะ โอเคมาดูที่ชั้นต่อมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเริ่มจิปาถะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนตาปลอมนะคะ มีแบบที่ใส่แปรงนะคะ มีแบบฟองน้ำนะคะ ที่ใช้เกลี่ยรองพื้น มีแบบ ทิชชู่เปียกนะคะ มีกระดาษซับมัน มีแบบ Hello Eye Tape นะคะ มีแบบบอกต่อนะคะ อันนี้มีคอนซีลเลอร์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเก็บวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเริ่มเป็นจิปาถะแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ ส่วนชั้นสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะเนยก็เอาใส่พวกแบบสเปรย์อุปกรณ์ทำผมนะคะ ต่างๆนานานะคะ ที่เนยแบบ หยิบใช้บ่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอเคมากเลย คือมันแบบใส่ได้หลายอันนะ แบบคุ้มอะขนาดอันนี้ใหญ่ๆ ตอนแรกเดี๋ยวคิดนะว่าเอ้ยมันจะพอป่ะเนี่ย ยัดใส่ขนาดนี้ ปรากฏว่าพอนะคะ ก็แบบดีงามมากนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะเนยก็ได้ไปเปิดตู้นะคะ อัปเดตตู้ใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ อันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะคะ ที่เนยไปช้อปปิ้งนะคะ ในเว็บของ Style Korean มานะคะ อันนี้ก็เป็น Style Korean เนี่ย ขอพูดเกริ่นกันนิดนึงนะคะ ก็เป็นเว็บของเกาหลีนะคะ เป็นของสัญชาติเกาหลีนะคะ ซึ่งคนที่ดูแลก็เป็นคนเกาหลีนะคะ เป็นเหมือนเว็บช้อปปิ้งแบบของเกาหลีอะค่ะ อารมณ์แบบว่าก็เหมือนแบบพวกแบบ Lazada Konvy อะไรของไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าอันนั้นเป็นของเกาหลีนะคะ แล้วเนยก็ได้เข้าไปดูเว็บไซต์ของเขานะคะ คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแบบรวบรวมหลายๆแบรนด์นะคะของเกาหลีมาไว้อยู่ในเว็บเดียวกัน ให้เราช้อปปิ้งได้นะคะ มีทั้งแบบแบรนด์ธรรมดาทั่วไปอย่าง อี ทู ดี นะคะ แล้วก็อ่าอื่นๆนะคะ แล้วก็ยังมี High End อย่าง History of Whoo อย่างนี้ก็มีนะคะ คือแบบ มีหลายอย่างมากนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะคะ คือราคาเนี่ยเป็นราคาแบบเกาหลีจริงๆเลยนะคะ อย่างเช่นพวก อี ทู ดี นะคะ อี ทู ดี House ที่เป็นแบบ drawing eyebrow นะคะ ถ้าเนยซื้อจากเว็บนี้นะคะ เนยก็จะจ่ายแค่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือราคาแบบปกติของที่เกาหลีอ่ะ เออ เราก็จะได้ราคาเกาหลีเลยนะคะ ส่วนเราก็แค่เสียค่าส่งมาไทยนะคะ ค่าส่งมาไทยก็อยู่ที่เนยคิดว่าก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็คือไม่ได้แรงมาก ถ้าเกิดคิดว่าจะสั่งเยอะๆนะคะ หารค่าส่งกับเพื่อนนะรู้สึกว่าคุ้มนะ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ราคาสินค้าที่มันแบบเป็นราคาเกาหลีอ่ะ เออ เข้าใจใช่ไหม โอเค ไม่อยากพูดมากนะคะ ก็เดี๋ยวลิงก์นะก็จะลิงก์ไว้ใน description box เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะ ว่าเนื้อเนี่ยได้อะไรมาจาก Style Korean บ้างนะคะ นี่นะคะ แพคเกจจิ้งสีชมพูน่ารักนะคะ เป็นเอ่อ ทีมอะไรนะ บ้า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  เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แบบสีนะคะ จริงๆแล้วก็แอบลองไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าอดใจไม่ไหวนะคะ มันแบบน่ารักมากเลยนะคะ อาจจะลองแบบ swatch ให้ดู อันนี้เป็น อะไรนะ April Skin นะคะ Solution from Nature นะคะ Magic Zoom Eyeshadow นะคะ ก็เป็น eyeshadow นะคะ ที่เนิร์ดแบบ เลือกมาสองอัน เขาแถม tester มาให้เยอะมากเลยอะ อันนี้เป็น Nature Republic นะคะ ที่เป็น tint นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Mango Seed นะคะ Moisturizer Facial Butter นะคะ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบ Moisturizer เอาไว้ทาหน้า ส่วนอันนี้ก็ ทิ้ง ซี ซี นะคะ ตัวโปรดของเนิร์ดเลยนะคะ Etude House นะคะ Rolling Eyebrow นะคะ ที่เนิร์ดชอบมากแล้วก็ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ทุกวันเลยนะคะ เป็นแบบตัวโปรดแล้วก็ราคาถูกมาก ถ้าซื้อที่เกาหลีคือแบบ หกสิบเจ็ดสิบ เท่านั้นนะคะ ซื้อที่ไทยก็แท่งละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ในใน Lazada นะคะ อันนี้อันนึงนะคะเป็น Etude House นะคะ Keep My Brows นะคะ อันนี้เป็นเจลนะคะ ปัดขนคิ้วแบบใสนะคะ ที่แบบเนิร์ดเห็นแบบคนเกาหลีใช้อ่ะ เฮ้ย หลอดใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะคะว่า เออ พอใช้แล้วมันทำให้แบบคิ้วเราแบบ ตั้งๆได้จริงไหมนะคะ นี่นะคะ เนิร์ดก็สั่งมา คือเนิร์ดเป็นคนชอบมา Innisfree มาก คือใช้แล้วแบบมันชุ่มชื้นนะคะ แล้วมันก็ ดีอะ คือมันดี แล้วราคามันก็ไม่แพงนะคะ ที่ไทยคือแบบว่า ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าในราคาของเว็บไซต์เกาหลีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ อะไรประมาณนี้ ถูกมาก แล้วเนิร์ดก็ลองเอาอันนี้มาด้วย แบบที่เป็นแบบสูตรแบบว่าคอลลาเจนอะไรสักอย่างนะคะ สีชมพูแบบนี้นะคะ คือแบบมีความแบบน่าสนใจนะคะ เนิร์ดก็เลยเอามาลองดูดีกว่านะคะว่าจะดีไหม สูตรปกตินะคะที่มีขายในช็อปไทยนั่นเองนะคะ เนิร์ดก็ชอบมากๆนะคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น tester ที่เขาแถมมาอีกแล้วนะคะ เป็นของ อ่านว่าอะไร Hemis หรอ เนิร์ดไม่แน่ใจ อันนี้เป็น Glow Base นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ น่าจะเป็น base ที่เอาไว้ทาก่อนแต่งหน้านั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เนิร์ดเลือกมาค่ะ อันนี้เป็น Skin Food นะคะ Premium Tomato Whitening Toner นะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยเนิร์ดเป็นเนิร์ดใช้พวกแบบตัวที่เป็นครีมนะคะ ของรุ่นเนี้ยแหละ Tomato นะคะ รู้สึกว่ามันดี คือมันแบบให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ แต่ว่าอาจจะชุ่มชื้นมากเกินไปนะ อย่างถ้าใช้แบบช่วงกลางวันแล้วเราต้องออกไปข้างนอกมันอาจจะแบบทำให้หน้ามันนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ช่วงก่อนนอนเลยว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าแบบมะเขือเทศมันก็ช่วยแบบความแบบ brightening <laughs> ได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่เนยชอบ แล้วเนยยังไม่เคยลองโทนเนอร์ เนยก็เลยสั่งโทนเนอร์มานะคะ ก็ เดี๋ยวมาลองกันนะคะว่าแบบจะดีไหม อ๋อ แล้วก็เหลืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็น เอ่อ ของ อ่านว่าอะไร Hemis อีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เป็น Jelism Eye Palette Love Some Bling Bling <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ palette eyeshadow นะคะ packaging แบบ cute ๆน่ารักนะคะ ตามสไตล์เกาหลี สีสวยงามมาก แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยนะคะ ดูดิ ก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ เนยชอบสีนี้มากๆอ่ะ คือมันแบบ ทองแบบ pigment แน่นมากนะคะ สีนี้ก็ด้วย น่าจะเป็นแบบ texture เนื้อเดียวกัน pigment แบบแน่นสุดๆนะคะ คือแบบดีงามมากๆ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเนยก็ได้มาเปิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ รวมถึงพูดคุยนะคะ แล้วก็บอกว่าเนยใช้ skincare อะไรบ้างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เพราะว่าอะไรเป็นอะไรที่แบบเพื่อนๆขอกันมาเยอะมากเลย แล้วก็จริงๆเนี่ยเนยเป็นคนที่ไม่ได้ดูแลผิวแบบยุ่งวุ่นวายเยอะแยะอะไรเลยนะคะ เนยก็ดูแลผิวปกตินะคะ ใช้ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ เนยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็เนยก็ไม่รู้นะคะว่าแบบทำ vlog แบบนี้มันจะ work ไหม แต่ว่า เนยก็รู้สึกดีที่แบบได้มาทำให้เพื่อนๆดู แล้วก็ได้ตอบคำถามหลายๆอย่างที่แบบเพื่อนๆอยากรู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เนยก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเสนอแนะนะคะ ว่าเออให้เนิร์ดทำวิดีโออะไรบ้างนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้มาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเนิร์ดมีเวลาเนิร์ดก็จะมาทำให้ดูแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าอาจจะคิดอะไรแบบ ดี ไอ วาย อะไรอย่างงี้มาแบบทำให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเนิร์ดสะดวกแล้วเนิร์ดก็คิดออกนะคะ โอเค ไว้ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ